สำหรับวันนี้นะครับเป็นงานแถลงข่าววันไหลเมืองพัทยานะครับ โดยงานวันไหลเมืองพัทยาในครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ 19 เมษายนนี้นะครับ 2567 นี้นะครับ จัดขึ้นในนามของเมืองพัทยานะครับ
เป็นปีที่เราเฉลิมฉลองกันยิ่งใหญ่
ตรงบริเวณชายหาดพัทยาแห่งนี้นะคะ ที่ยาว 2.6 กิโลเนี่ยคือความบันเทิงจะแน่นเต็มปริ่ม
เป็นปีที่พิเศษมากๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสนุกแน่นอน
สวัสดีครับ พวกเรา Retrospect ครับ 19 เมษายนนี้เรามีนัดกันนะครับ ชาวพัทยาที่
งานวันไหลพัทยาครับผม
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับเหล่าศิลปินทั้งหลายเลย
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ 19 เมษายนนะคะ 2567 ที่พัทยาเลยค่ะ
นี่คืองานมหาสงกรานต์ที่จะให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างประเทศได้รับรู้ว่าประเทศไทยเรามีมหาสงกรานต์เรามีประเพณีที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก